เกษตรต้อมนะครับ อันนี้ได้ไส้เดือนมาแล้วนะ พันธุ์บลู ก็เดี๋ยวจะดูว่า เขามุด bedding ที่ผมทำหรือเปล่านะ นี่ ดูแลวสยดสยองใช่ไหม แต่ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่เคยกลัวไส้เดือนนะ นี่เขาดุกดิกได้ด้วยนะ นี่ก็ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยครับ เจ้าของเขานะ ซื้อมาแค่50 กรัมเท่านั้น <laughs> ของทดลอง เดี๋ยวผมก็จะดมดูก่อน ไม่เหม็นเลยนะ น่ารักด้วย ตัวเขาน่ารักเลย ไม่ดุกดิกรุนแรง โอเค เดี๋ยวผมจะดูว่าเขาอยู่เปล่าไม่รู้นะ โอเคนะ โอ้ข้างหลังก็มีนี่ เพียบเลย นี่ในกล่องก็มี นี่มีอีกนี่อีก นี่ฮะ เหลืออีกตัวหนึ่ง ไปลูก เกาะติดข้างล่างเลย พันบลู เดี๋ยว ผมขอเอาเขาลงเอาไปก่อน หมดละจากกล่อง ดูสภาพกล่องที่เขาทำมาให้นะครับ ก็มีเจาะรูนะ แล้วก็มีผ้าอย่างนี้ แล้วก็แพ็คมาในกล่องลังอย่างดีเลย นี่ฮะ โอ้เยอะอยู่นะ นึกว่าจะน้อยๆบอกว่า50 กรัม เนี่ยฮะ เต็มเลย น่ารักด้วยโอ้โหเต็มเลย แจ่มมาก นี่ผมจะเอาวางไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะเข้าไปมุดข้างล่างเปล่า เขาจะตาย ถ้าเขาตายนี่คือแปลว่าผมเสียตังค์ไป255 บาท <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมุดไปข้างล่างไหม จะใส่ทั้งกระดาษลังแบบนี้เลยแล้วกัน นี่ ถ้าเขามุดหมดนี่คือโอเคละ สวัสดีครับ คราวนี้เรามาเตรียม ที่อยู่ให้น้องเดือนพันธุ์บลูของผมแล้วกันนะครับ ก็จะใช้นะ ใส่น้ำลงไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่ก้อนหิน อุ้ย เลย น้ำมันเยอะไปหน่อย เททิ้งฮะ แป๊บหนึ่งนะ ผมใส่ก้อนหินลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้องเดือน นี่ ตอนนี้น้องเดือนเขารู้สึกว่าเขาพอใจในบ้านของเขานะ ก็คือสังเกตว่า ตัวเขาอะจะมุดลงข้างล่าง ตอนนี้ไม่เหลือละ มุดลงข้างล่างหมดเลย แสดงว่า bedding ของเราใช้ได้ไม่ร้อน เขาอยู่ได้เขาก็เลยมุดลงไป ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่ยอมมุดลงไปนะครับ แสดงว่าผมไม่เสียตังค์255ฟรีๆแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็จะเอา ถังของน้องเดือนที่เจาะรูเนี่ย มาซ้อน แบบนี้ แล้วก็อย่าให้มัน สัมผัสขอบนะ โอเคไหม เสร็จแล้ว แล้วก็เราเอาฝามาปิดแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะเอาไว้ป้องกันพวก หนู นก จิ้งจก ตุ๊กแกที่จะมากิน ส่วนชั้นของน้ำที่เราใส่เนี่ย เราไว้ป้องกันมดครับ คือจะให้มันสูงกว่านี้ก็ซ้อนอิฐสัก2ก้อนก็ได้นะ หรือทำเป็นแนวตั้งก็ได้ แล้วแต่ยังไงก็ได้ ขอให้มันมี ขารองน้ำครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะทำอีก สมมติว่าเรามีอีกเพิ่มเราก็ทำอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้นะ ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ประมาณ 7-8 ชั้นได้ ถ้าเราทำนะ แต่ว่า ก้นอาจจะต้องเจาะรูด้วย เพื่อให้เขาแบบ ดินไม่แฉะ อาหารเขาไม่แฉะที่อยู่เขาไม่แฉะอะไรอย่างนี้นะ เรียบร้อย ตอนนี้ผมยังไม่มีอีกถังหนึ่ง ตัวถังเนี้ยผมกะว่าประมาณสัก3อาทิตย์อ่ะ เขาถึงจะกินอาหารนี้หมดนะ เพราะว่าโดยปกติจะ5กิโลอาหารคือ ขี้วัวที่ทำ bedding แล้วของผมนี่ใช้วิธีคลุกคลิกนะ เพื่อจะให้ไม่มีน้ำเหลือเลย แล้วก็ คลุกคลิกกับน้ำให้มันเข้าหายร้อนอ่ะ แล้วก็เอามาใช้ เลี้ยงเขานะ จากนั้นเราก็จะทับไว้อย่างนี้ เพื่อป้องกัน พวกศัตรูของเขามาหานะ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ ทิ้งไว้ได้เลย ดูแค่ว่า ขี้วัวไม่แห้ง ถ้าแห้งเกินไปเนี่ย หน้ามันแห้งแล้วก็พรมน้ำนิดหนึ่ง แค่นั้นเอง สวัสดีครับ